สวัสดีครับผมเจมส์ศุภมงคลครับ
แบบว่าเห็นว่าช่วงนี้แบบมีการซุ่มซ้อมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะ train เกือบจะทุกๆวันเลยครับผมก็มีการแบบ เฮ้ยจริงๆก็พูดยังเยอะยังไม่ได้ก็มีการ train ครับผมใช่ train แบบเกือบทุกวันใช่ครับผมอาจจะพูดจาวกไปวนมาหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เพิ่งซ้อมครับผม ได้ครับ
อย่างนี้แล้วแบบพอจะ spoil ได้ยังคะว่าแบบสมาชิกมันมีใครมากมากกว่าที่เห็นไหม
จริงๆก็น่าจะพูดได้แล้วเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วแต่เรายังไม่บอกว่าแบบมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มี โนโนอึลแล้วก็มีพี่เจมส์นะมีต่างแล้วก็มีไตเติ้ลครับผมใช่ส่วน คนคนอื่นก็เดี๋ยวรอดูอีกทีครับใช่
แสดงว่าจะมี member เพิ่มมาใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แบบ
พูดเมื่อกี้คือมีแล้วนะ
จริงๆมันมีคนเดาถูกเยอะมากแล้วก็มีคนเดาผิดเยอะมากเหมือนกันเป็นไงเม็ดปะ
แสดงว่าส่องตลอดเลย
ฮะอะไรนะ
แสดงว่าส่องตลอดเลย
ส่องหมดเลยใช่ก็แบบก็ชอบดีครับผมแบบขอบคุณทุกคน มากๆเลยครับผมที่แบบว่าก็เป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มซ้อมจนถึงทุกวันวันนี้ก็ยังซ้อมอยู่ก็ขอบคุณมากๆครับผม
วงนี้คือแก้วมังกรปะเม็ดเยอะมาก
ยิ่งกว่าแก้วมังกรอีก <laughs> เม็ดเดียวกว่าแก้วมังกรอีกก็นั่นแหละครับผมใช่
และอย่างนี้คือในวงเราจะรับบทเป็นแบบเป็นตำแหน่งอะไรอะไรเงี้ย
ให้แบบเดี๋ยวจะให้คนที่เขาดูคลิปนี้เดาดีกว่าพี่อะเดาพี่ว่าอะไร เมนอะไร
เต้นไหมเต้นไหม
อ่า
อ่ะไม่ใช่
อ่า
อ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเพื่อนๆในวงด่าก็แล้วแหละครับผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยครับว่าแบบเป็นเมนอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ได้เริ่มมีการทำเพลงหรือยังคะว่าแบบเพลงแรกของเราจะเป็นประมาณไหน
จริงๆตอนนี้ก็เริ่มมีการจริงๆมีการทำเพลงตั้งแต่โอ้โหนานนานคือค่อนข้างที่จะนานมาครับผมก็จริงๆอ่ะมีหลายๆแนวด้วยที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการแบบคุยกันว่าแบบอยากได้แนวเพลงแบบไหนสิ่งที่มันยังไม่เคยมีอยู่ในไทยหรือแบบสไตล์ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีการ mix and match เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วอย่างนี้มีการซุ่มถ่าย MV หรือยังถ้าเพลงมันเสร็จแล้วเนี่ย
การสู้ถ่าย MV เหรอเดี๋ยวต้องรอดูครับใช่มือจับไม่ถูกไม่ถูกละอะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ feel นี้
ถ้าอย่างเงี้ยแฟนๆก็กลัวแบบไปทางไอดอลแล้วแบบจะแบบไม่ได้เห็นเธอแสดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะครับก็อย่างที่ว่าเลยครับผมจริงอะเจมอะก็ยังแบบรับอยู่แต่ว่าก็อาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเป็นงานแบบหลักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแบบว่าถ้าแบบมีคิวแบบอ่ะสองสามคิวหรือสี่คิวอย่างเงี้ยเราพอที่จะแบบบอกกับวงเพื่อที่จะไปถ่ายได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ถ้าแบบเป็นเต็มคิวเลยเป็นตัวหลักเลยเงี้ยก็อาจจะมีผลกระทบกับทางวงอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มแบบซ้อมกันมากๆแล้วครับใช่
เห็นเพิ่งไปมีแบบว่าเป็นนักแสดงรับเชิญด้วยใช่ไหมคะ
เห็นอะไรนะครับ
นักแสดงรับเชิญของเรื่องเรา
เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรเอ่ยอ๋อ มีครับผมมีก็เดี๋ยวขอฝากก็ติดตามด้วยครับก็ ก็ถ่ายเรื่องเดียวกันกับเตอร์กับยิมครับอะไรอย่างนี้แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเล่นบทเป็นใครจริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเล่นบทเป็นใครแต่ว่าเป็นบทบาทไหนก็ต้องติดตามครับผม
เราบทเราเป็นเซเลบอยู่แล้วไง
ฮะอะไรนะ
บทเราเป็นเซเลบอยู่แล้วไง
ไม่เราก็แบบเป็นคนแบบเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปแกจริงตื่นสายกินข้าวเย็นอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยปะเริ่มไปเรื่อยปะอะไรครับผม
งั้นเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยพวก Survivor อย่างงี้ด้วย
โอเคครับผมก็ เหมือนตอนนี้เจมก็ถ่ายเรื่องนี้จบไปแล้วก็คือเรื่อง Zomvivor นะครับผมแล้วก็ขอฝากไอ้โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่เร็วๆนี้ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ เอา
ขอบคุณค่ะ
ตบ คนที